Good morning สาวน้อย <laughs> ปลุกแต่เช้าเลยทุกคน ไม่เอาไม่นอนบนนี้นี่ผ้าเช็ดเท้าไม่เอา เช้านี้มีน้ำเต้าหู้นะคะ ไปซื้อที่ใกล้ๆกับแยกเซเว่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฟักทองทำเองนะ อบเองนึ่งเอง อร่อยมากมันอร่อยเลยอะ่ะ ส่วนนี้เป็นปลาต้องโกซื้อมาด้วยกัน แล้วก็กาแฟเนี่ยอาหารเช้าจ้า สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขับรถไปที่หาดทับสะแกนะคะ เรามีโปรแกรมว่าเราจะไปกินขนมจีนนะคะขนมจีนอร่อยจานละ 30 บาทนะขึ้นชื่อ แล้วก็เราก็จะขับรถชมหาดนะ แดดแรงมาก ต้นมะพร้าวเยอะๆนะทุกคน โอ้โอ้เดี๋ยวโดนท้องรถ มาถูกหรือเปล่าไม่ได้เปิด GPS นี่เนี่ยเขาก็กำลังทำก่อสร้างอยู่นะทุกคนขับก็ยากยากแต่เหมือนสร้างหรือไม่สร้างหรือยังไงเนี่ย
หยุดหยุดเครื่องจักรไม่มีสักอันฝรั่งเยอะ
ฝรั่งเยอะมากเลยอ่ะทุกคนไม่รู้พักที่ไหนอ่ะ ทุกคนมาถึงแล้ว ตรงนี้นะหาดทับสะแกนะคะ ทุกคนเราก็จะขับรถเลียบถนนริมชายหาดไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศของทับสะแกจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือหาดเขาอะจะอยู่ลึก
เนี่ย
แล้วก็จะมีแนวแบบเนี้ย แนวกั้นหาดกับถนนไปเรื่อยๆ แล้วก็ร้านกาแฟร้านนี้ ก็ยังอยู่นะ แต่ว่าเหมือนปรับปรุงเนาะ เหมือนปรับปรุง
ไม่เก่า
เดี๋ยวเราจะค่อยๆขับไปนะคะ เป้าหมายของเราคือเราจะไปกินขนมจีน อยู่ท้ายๆนู่นแหละทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบก็แวะมาได้นะคะ ก็มีร้านกาแฟ มาชมทะเลแถวนี้ แล้วก็มีสะพานเก่า มีสะพานเก่านั่นนะสะพานไม้ อันนี้ไหม
หายไปแล้วอันนี้เป็นปูนแล้ว
เอ้า สะพานไม้หายไปไหนล่ะทุกคน
หายไปแล้ว
เออนี่คือมันอยู่ตรงเนี้ย
อืม มันเก่าไปแล้ว
อันนี้บ้านเขาขายนะ เขาขายนะ บ้านริมหาดนะ สวยไหมเออ สวยว่ะอู้บ้านริมหาดมีเอาหลังไหน มีคนอยู่ด้วย
มีอยู่นี่ ขายของ
ว้าว ว้าว ด้านขวามือถูกทะเลซัดเนาะ เนี่ยดูสิ
อืม
ดูหายไปเยอะเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ตากปลา นี่อุ้ยตากปลาตากปลาหมึกตากโอ้โหเยอะมากเลยทุกคน
อืม
อุ้ยสะอ่อนนะสะอ่อนค่ะ ตากกุ้ง ตากปลาหมึกนี่ก็ขึ้นมาจากเรือนะเสร็จแล้วก็มาตากเสร็จก็เข้าโรงงานแพ็คขายส่งผู้บริโภคนะคะทุกคนนี่เป็นโรงงานอย่างใหญ่เลยทุกคน เนี่ย ตงปลาตงอะไรนี้ปะตงเขาเรียกตงไหม
อืม
แบบ เศรษฐีอ่ะ ทำธุรกิจเนี่ยโกดังเขา เนี่ย โอ้ดีเนาะแต่เราไม่ได้มามันเรา จะไปนอนที่นู่น ที่นี่ก็จะเป็นวิถีประมงชาวพื้นบ้านของชาวประดู่นะคะทับสะแกเนาะ เขาก็ จะมีอาชีพทำประมงค่ะ ถึงแล้วนะคะร้านขนมจีน เฮ้ยมีคนด้วยนะนี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศร้านขนมจีนหมู่บ้านประดู่นะทุกคน
สั่งกาแฟดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไป นั่งศาลาน้อย เปิด air conditioner <laughs> สรุปเอาน้ำยาปูหนึ่งแล้วก็ ไตปลาหนึ่ง
ทอดมันป้าจาน
ไข่สองใบ อันนี้อะไรคะ
ปลาหมึกค่ะไม้ละ10 บาทจ้ะ
ปลาหมึกน้อย มีมะม่วงนี่ด้วยอ่ะ โหสุดยอดเลยอ่ะทำให้เฉพาะคนที่มีน้องหมามาเท่านั้นนะตรงเนี้ย ว้าว อันนี้10 บาทอ่ะให้ไข่ให้ป๊าแกะไข่ให้หน่อยค่ะ นี่ ทุกคน
อย่าง
อันนี้แกงไตปลานะ เนี่ยแล้วก็อันนี้ น้ำยาปู นะคะแล้วก็ คือเครื่องเคียงเยอะมากเลยมีแตงกวามีกะหล่ำหั่นมีอันนี้น่าจะเป็น อะไรดองทั้งอย่างนะผักดองเนาะ แล้วก็ผักกาดดอง มีผักอะผักเยอะถั่วงอกแล้วก็มีปลาน้อยด้วยอ่ะ โอ้อันนี้แกงไตปลา30 บาทนะส่วนขนมจีนปูอ่ะ40ไข่ใบละ5 บาทแล้วอันนั้น10 บาท นี่เราได้นั่งตรงนี้นะ เราก็กินน้ำกระเจี๊ยบ ว้าว ย่าหนูจะกินอะไรได้อ่ะถูกมากเลยนะทุกคน ขับรถจากหาดบ้านกูดเลย ขับมาถึงทับสะแกเลยนะนี่เพื่อมากินขนมจีนของหมู่บ้านประดู่อำเภอทับสะแกนะ นี่ จะชิมแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นน้ำยาปูนะ เป็นไง
อร่อยเลย
อร่อยดีเจ้านาย
เป็นแบบข้น
เจ้านายหิวน้ำ มันนั่งไม่ได้นะกินไม่ได้
ๆอ้ามาม
เอาไม่ได้ไงกินไม่ได้ไง โอ้ย ท่านประธาน พูดนะ คากหลายยังวะ ลูกเทพอะ ลูกเทพลูกทวยลงมาจากสวรรค์ชั้น7
ตัว
เหมือนตัว
เงินตัวทอง
อะไรสักอย่างเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสะพานปลาของชาวบ้านนะคะทุกคน แล้วไปถ่ายรูป ดูน้ำทะเลหน่อยนึง ยาจำได้เปล่า <laughs> ทำหน้าแบบนี้ล่ะ ฮะลูก มีอาไม่เคยเห็นเหรอ ทำหน้าเป็นจรวดแหละ เห็นเลย จะเป็นลึกๆนะทุกคนน้ำเซาะน้ำซัดเยอะ แล้วก็น้ำวันนี้เป็นสีเขียว นี่ เมียชอบทะเลแบบเนี้ยที่อยู่สูงๆอ่ะแล้วมองทะเลมีอาเขาจะชอบมากเลย
อืม
เนี่ยแบบเนี้ย เมียชอบ ร้อนมากทุกคน กลัวลูกไม่สบายมีอาอยู่เฉยๆลูกมีอาเอาไม่เอาโอ๊ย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  ไหวไหมลูกไหวไหม ลูกไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วแม่หนูง่วง นี่นะทุกคนตรงเนี้ยมันจะเป็นภาพวาด แล้วก็เป็นประวัติสะพาน ชายเลทับสะแก นี่นะคะ เมียไปดูปลาเขาได้ปลา เดี๋ยวข้ามถนน ข้ามถนน
โอ้นี่ไปถ่ายฝั่งนู้น
ไปดูปลาไปดูปลาทุกคน นี่แหละสะพานเหลือเท่านี้แหละ ว้าวอะไรนี่อะไรนี่
ขาวขาวตัวโซ่เหลี่ยมมับมับ่
คุณโซ
นั่นน่ะนั่นน่ะ สามสี่ตัว โอ้หกเจ็ดตัว
ว้า ว
โอ
โอ้
้ <laughs>
ปลาอะไรอะคะ
ครับ
ปลากระบอกโอ้ยได้เยอะมากเลย นี่
ทีเดียว
ได้ครั้งเดียว ฝูงเลย เขามากินแพลงก์ต้นหรือปะ มาดูเขาหาปลาทุกคน เมื่อกี้สนุกมากเลยทุกคนมาเจอเขาหาปลาแล้วเขาก็หว่านแหพอดี ตอนเขาดึงขึ้นมาได้ปลากระบอก ประมาณ15ตัวได้นะทุกคน คือตอนนี้มีปลาเยอะแล้วก็มีปลาแบบว่า มันมีครีบเหมือนดาบอะ ไล่ปลากระบอกอะกำลังจะกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สนุกดีนะมาชมบรรยากาศการตกปลาที่หาดทับสะแกนะคะแต่ตอนนี้แดดร้อนมาก เราก็จะกลับแล้วนะคะกลับไปที่พักที่หาดบ้านกูดนะคะเราจะไปตลาดนัดนะคะทุกคนจะไปดูว่ามีอาหารทะเลอะไรให้เราทำให้เราซื้อเอาซื้อมาทำอยากกินปลาทูนะคะทุกคนไปเลยค่ะเดี๋ยว กลับกันเลยอ้าวลูกหาย <laughs> ไหนลูกเขา เดินเร็วๆค่ะ เราพักตรงนี้นะคะทุกคน ยายกินข้าวแล้วค่ะทุกคนกินข้าวกินน้ำเช็ดตัว เช็ดเท้าเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะนอนแล้ว พร้อมจะนอนแล้วนะลูกนะ แล้วเราก็ กินไอ้นี่กัน กินมะพร้าว เนี่ยทุกคนมะพร้าวลูกละ10 บาท กินน้ำหมดแล้วเหลือแต่ เนื้อ อร่อยมากเลยอ่ะเราซื้อมาใส่ไว้ในตู้เย็นนะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวประมาณ 4:30 นะ 5 โมงนะ
4:30
4:30เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูหาดนะเนื่องจากว่ามันน้ำทะเลมันเป็นสีเขียวอะเดี๋ยวจะไปดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะทุกคนนะ โอเค